ตั๊ก บงกช เผยอีกมุม เจ้าสัวบุญชัย เก็บหมาวัดมาเลี้ยงที่บ้านตั้งชื่อให้เพราะมาก หัวข้อ เจ้าสัวบุญชัยใจบุญเก็บหมาวัดมาเลี้ยง ตั๊ก บงกชได้โพสต์ภาพลูกสุนัขสุพรรณไทย ที่สามีเจ้าสัวบุญชัยได้เก็บมาจากวัดมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน โดยตั๊กตั้งชื่อให้ว่า ยามเย็น เนื่องจากน้องหมาดูใจเย็นแต่กัดงูแหลก มุมมองของชาวเน็ต การกระทำของเจ้าสัวบุญชัยอาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณะหรืออาจเป็นการโปรโมทธุรกิจของตนเอง เนื่องจากการเลี้ยงสัตว์เป็นที่นิยมในสังคมปัจจุบัน ชื่อน้องหมา ยามเย็น สะท้อนความเป็นตัวตน ตั๊ก บงกชอธิบายว่าตั้งชื่อน้องหมาว่า ยามเย็น เพราะน้องหมาดูใจเย็นแต่กัดงูแหลก มุมมองของชาวเน็ต ชื่อ ยามเย็น อาจเป็นชื่อที่เจ้าสัวบุญชัยเลือกเอง เนื่องจากเป็นชื่อที่แสดงถึงความสงบ และความสุข ซึ่งอาจสะท้อนถึงความรู้สึกของเจ้าสัวบุญชัยที่มีต่อสัตว์เลี้ยง น้องหมา ยามเย็น อาจถูกฝึกให้เฝ้าไร่ ตั๊ก บงกชเผยว่าเจ้าสัวบุญชัยจะให้น้องหมา ยามเย็น ไปอยู่ไร่เนื่องจากมีที่วิ่งเล่นเยอะและจะได้เป็นหมาเฝ้าไร่ มุมมองของชาวเน็ต การให้น้องหมา ยามเย็น ไปอยู่ไร่อาจเป็นการใช้ประโยชน์จากน้องหมาเนื่องจากเจ้าสัวบุญชัยอาจมีไร่ที่ต้องการคนเฝ้าหรืออาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของคนรักสัตว์